เคยทำอะไรให้คนอื่นสงสัยป่ะแบบ ทำไมวะอะไรเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ทำให้ดู
ไหน
ซิริซิริ เฮ้ยซิริเฮ้ยซิริซิริ ซิริเฮ้ยเฮ้ยซิริ ทีเนี้ยทีเนี้ยสงสัยละสงสัยสงสัยจัดอะ เกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยสงสัยเลย
ป้าอะไร
win เพิ่มความ
ใครก็ได้บอกป้าทีดีว่าไม่ได้ยิน
เพิ่มความสงสัยดิเพิ่มเพิ่มความสงสัยดิว่าซิริอยู่ไหมซิริเจ๊ซิริอยู่ไหม
คุณเอ้ยคุณสิริอยู่ไหมอ่ะคุณสิริอยู่ไหมอ่ะ
ฮัลโหล
อยู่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 ครับอยู่
ได้ยินเสียงฉันเหรอหรือว่ายังไง มีใครได้ยินได้เลยเดี๋ยวจะขยี้ตาก่อนถ้างั้นอ่ะ
ผมได้ยินผมได้ยิน
คนอื่นไม่ได้ยินอ่ะ
ได้ยินได้ยินเขาปั่น
ทะลุ
มา เออ
ไปเลยเลยเลย
อ้าวมาอีกคนเปล่าเว้ย
บุกครับบุกบุกบางระจันบุกบุก
เจลงแล้วนะเจลงแล้วนะครบนะครบ
โอเคโอเคผมอยู่เฮ้ยยิงยิงยางยิงยางหนึ่งเก้าร้อยยิงยางหนึ่งเก้าร้อย
ครบเจ
ดับต้า
ครบเจ
ดับต้ายิง
ใจตัวเอง
ยางดับต้ายิงยางยิงยางยิงยางยิงยิงยิงป๋าป๋ายิงป๋ายิง
ไปไป
ติดแล้วไปเลยติดแล้วไปเลย
ดึงดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ก่อน
ไว้ดึงไว้ดึงไว้
แล้วทำไมมันเอาแต่วะไอ้เอ้ย อ้า
ไม่ไหวลูก
เพ่
ไปไหนไปไหนจู
โอ้ย
ไปไหนจูไปไหนจูไปไหนจู
เอส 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 อ่า
หาจอน้องสาว
เอ้ย
อุ้ยใครยิงวะ
พี่ชายเอ็มเหรอ เฮ้ยไทยรัฐขอซ่อมนะนะ
ระวังระวังระวัง ไทยรัฐตกหน้าไปแล้ว อ้าวแล้วเพื่อนเรา
เราแตกหมดแล้วนี้
ไปพี่บังให้พี่บังให้ยิงสวนดิยิงสวนดิ
เอามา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 
ยิงยิงคนนี้ลงคนนี้ลงเอาเงา
เอามามาเอากับมังกรฟ้าหน่อย
เราต้องเอาตัวรอดต้องเอาตัวรอดด้วย
โอ้โหสวยสวยรอเลย สวย
ระวังระเบิดระวังระเบิด
เอาตัวตกน้ำตัวตกน้ำ
ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่รู้หนีไงก็ลงลงน้ำตำรวจตกน้ำรอรอรอ คุณตำรวจครับคุณตำรวจรีบๆลงมาแล้วคุณตำรวจ
เอาเอาเอาตัวข้างบนก่อนมาละมาแล้ว
เอา
เอ็ม จี ก่อน เอ็ม จี เอาตัว เอ็ม จี ตัว เอ็ม จี ตัว เอ็ม จี
คอนวอยคอนวอยเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะ เอ้ยคุณตำรวจมาหนีเร็ว เนี่ยอยู่ข้างหน้าพี่เลย
สีขาวมา
ไปไปไป
ซ้ายเนี่ย
นี่นี่ยิงยางยิงยางดับสิ เขาขึ้นคอนวอยไปอยู่นะ น่ะเรามีแค่นี้แหละกระจุกเดียว โซดี้โซดี้โซดี้เอ็งอยู่หลังสุดมาดิมาดิ
ทหารราบพวกทหารราบ
เออกระดานไปเร็วเร็วเนี่ยคอนวอยหันมาทางเราแล้ว
ยิงสีอะไรวะ
ไปยิงคอนวอยยิงคอนวอยไป
ยิงคอนวอยยิงคอนวอย
ชาร์จชาร์จชาร์จคอนวอย
มามามา
กระดานพวกหน้ากระดานหน้ากระดาน
หน้ากระดานหน้ากระดาน
หน้ากระดาน
สวนสนามหน้ากระดาน สวนสนามก็เนาะ
วิ่งพวกวิ่ง
ยิงให้หมดเร็ว
ไปทหารทหารไปเร็วทหาร เร็วเร็วเร็วถึงขาลงมาแล้ว ข้างล่างสองคน ไอ้พวกฉันไม่มีรถอ่ะฉันขึ้นคอนวอยไปแทนนะ ฉันไปละ แล้วฉันขึ้นคอนวอยไปแล้วฉันไปละ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไปไปไป
ไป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  ไปพี่
พี่จะไปสบายแล้วน้องเอ้ย
ไปเดี๋ยวพี่ไปไปไปพี่ไป
โอ้ขวางอย่างนี้ฉันก็ลงน้ำเลยสิพวก เอ้า
อย่าอย่าดันลงน้ำอย่าพู
เอ้ยเขาลงมาแล้ว
เฮ้ยเขาลงมาแล้วไปเฮ้ยเชี่ยพี่วาง
เดี๋ยวเองรอสลับที่แล้วพี่พี่จะล่วง ไม่เป็นไรฉันหนีอ่ะฉันหนีตายอ่ะฉันไม่มีรถไปฉันขึ้นคอนวอยแทน
พี่ก้มพี่ก้ม
ฉันก้มอยู่ฉันก้มอยู่ เอ้ยอย่าทำร้ายฉันเลยโอ้ my god บ้าเอ้ย บ้าเอ้ย
พี่ยกหัวเร็วพี่ยกหัวลงกระสุนยกหัวกระสุน
เฮือต่อเลยน้องเฮือพี่ตายแล้ว
โดนทุกสีอะน้อง
ฟ้าแตกอีกแล้วเหรอ
ครับ นอนไม่พักเลยครับวันนี้ดูเอ้ย
อืม
Place those chips, please. Chips, please.
กดน้ำเงินครับ กดน้ำเงิน กดน้ำเงิน
ไอเด็ก